อ่ามาแล้วครับผมใบสมัครนักแข่งทีมสายชิวบิดปอกถอกหมดปลายนะครับผมคนที่จะสมัครนะครับผมก็ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมสำหรับการสมัครง่ายๆนะครับผมก็จะมีชื่อจริงนามสกุลนะครับผมแล้วก็มีถามว่าอายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมเบอร์ติดต่อแล้วก็ใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมก็จะมีใบเซ็นรับรองนะครับผมก็ของความยินยอมของผู้ปกครองนะครับผมก็มาเซ็นนะครับผมให้พ่อแม่นะครับผมหรือว่ามาสมัครที่นี่ด้วยก็ได้นะครับผมผมก็จะคัดนะครับผมเหลือประมาณสิบคนนะครับผมสิบคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไป test รถอยู่ที่คลองสิบสี่ไป test นะครับผมใครทำเวลาได้ก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปครับผมส่วนถ้าใครอ่าแบบ ทำเวลาหรือแบบหรือทำตัวแบบไม่ดีอะไรนะผมผมก็จะมีการคัดออกนะครับผมก็จะมีการคัดออกนะครับผมแต่ในช่วงคัดออกครับผมก็ให้น้องๆทุกคนแบบทำใจไว้ด้วยนะครับผมว่ามาอยู่ผมก็ให้อยากให้แบบมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมอยากให้มาสนุกด้วยกันนะครับผมในช่วงปิดเทอมนะครับผมผมก็ให้มาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งส่วนส่วนเรื่องที่พักนะผมผมก็จะมีที่พักให้นะครับผมก็คือเอ่อ ว่าไงถ่ายคลิปอยู่ฮะ
เขามาหาแก
คนมาหาแกใครมาหา
เขาบอกว่าเป็นแม่บุญมี
ฮะ
แกบอกเป็นแม่บุญมี
ใช่เหรอ
เคยเห็นไหม
<laughs> ไม่เคยตั้งแต่ถ่ายคลิปมาไม่รู้เลยใครเป็นแม่บุญมี จริงเหรอ
ก็ดูอ่ะ ก็เขาบอกเป็นแม่บุญมีอยู่ข้างใน
เอ้า
ก็ลองไปดูอ่ะพี่
เอ๊ะ เอ้า ใช่เหรอวะแต่
จริงๆเขาบอกเป็นแม่บุญมี
แต่บุญไม่แต่บุญมีไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่รู้เขามาบอกเป็นแม่บุญมีจะมาทำความสะอาดเก็บเสื้อผ้าอะไรมาให้แกบอกแค่นั้น ก็ไม่รู้
เอางี้ใครที่ยังยังจะสมัครอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวดาวน์โหลดใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับใครมาตั้งแต่ครับครับ โอ้ โอ้แม่ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กกว่าบุญมีเนี่ยแม่นี่แม่บุญมีแท้เลยครับโอ้แม่แม่เดี๋ยวผมให้ใส่ไม้ด้วยนะครับผมจะได้คุยรู้เรื่อง อ่าคุณแม่หนีบหนีบคอนะครับขออนุญาตนะครับผม อ่า อันนี้แม่บุญมีแท้ๆเลยครับผม
ครับ
โอ้ไม่ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ก็
คือคือผมไม่รู้เลยว่าหน้าตาแม่ไงแม่เคยคอมเมนต์ใน YouTube ไหม
เคยค่ะ เคย อืม
ก็แสดงว่าเป็นเป็นแม่จริงๆนะ
อ๋อ
แม่นแม่
ที่แม่มอง
อัน
จริง ๆบาง
อ๋อ
นี้แม่อันนี้ก็
พอเห็นอยู่
บาง
พี่สาว อ๋อ
ค่ะ บางคนก็ว่าเราแอบอ้างบ้าง ลูกดังแล้วแอบอ้าง อะไรอย่างงี้ ก็มีเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อกลัวกลัวไม่ไม่ใช่แม่ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่เป็นแม่บุญมี
ค่ะ
อ๋อ
จริง
มันมีคอมเวลาเวลาเห็นคอมเมนต์ไม่ดีแม่รู้สึกไงครับ
ก็บาง ก็ มันก็บาง ทีนี้อ่านไปอ่านมา โอ้ โลก Social มันเป็นแบบนี้เนาะว่ะ
ใช่ใช่ครับ
ๆครับ
อืม ก็เลยไม่ค่อยเท่าไร เออ
อ่าครับ
อืม
เราก็ไม่เคย
คือมันมีมีคนชอบแล้วก็มีคนเกลียดครับอย่างว่า
ใช่ใช่ใช่วงการรถเนาะ
จ้ะจน
ใช่ครับเรา
ที่เราไปคอมเมนต์เป็นเทวดาตัวน้อย
อืม
ใช่ไหมแม่แม่แม่ว่าโอ้โดนคอมเมนต์นี้มาโอ้อะไรทำไมไม่ให้กำลังใจทำไมต้องมา
อืมอือ แม่ค่ะ
ว่าลูกเราเงี้ย
อ่าใช่
จ้ะแม่
การคำคอมเมนต์ว่าไปการเป็นอ่าเป็นเทวดาตัวน้อยดิหมายถึงเป็นแบบถ้าถ้าในมุมของผมผมก็คิดว่าเป็นการเหมือน แช่งไปไปตายไป
อ่า
อืม
ตายเดี๋ยวก็ตายไปเป็นเทวดาบนฟ้าอะไรเงี้ยนะครับผม
ประมาณนี้ ตาย อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ยังเป็นแม่เนาะก็ได้ยินนี้ก็
ค่ะ
ไม่สบายใจเนาะโอ้
ไม่สบายใจใช่
ค่ะ ก็เลยมา โอ้ มาดูว่าคือไม่ไปไหนเนาะไปยังไงเนาะทำไมคือทำอย่างงี้อะไรอย่างงี้นะ
อืม อ๋อก็คืออันนี้แม่รู้ยังว่าบุญมีไปไหน
เออ ก็ได้ยินว่าไปกรุงเทพว่างั้นก็เลยมาดิว่าไปจริงไหมอะไรอย่างงี้
ครับครับ ไปไปจริงๆครับ
ไปจริงๆใช่ไหม
เออ
บางคนคิดว่านี่เป็นคอนเทนต์เนี่ยบางคนเฮ้ยเป็นคอนเทนต์ได้ยินเสียงพี่โอมในช่องของพี่นอยในอ่า
อืม
TikTok พี่นอยเอาคลิปลง
ใช่ครับพี่
ก็ล่าสุดนอยเอาอ่าคลิปลง TikTok
อืม
แต่ตอนนี้บินไปแล้ว ก็คลิปที่ลงไปบอกว่าได้ยินเสียงพี่โอมในในช่องของนอยจะได้ยินไงผมอยู่บุรีรัมย์นอยอยู่กรุงเทพ
อืม
อืมเออ
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อืมแล้วแม่ก็บอกว่านี่จะมาเยี่ยมบุญมีไม่เชื่อไม่เชื่อว่าบุญบุญมีไปแล้วจริงไปอยู่
ฮะ อืมก็ แม่ก็จะมาหาเขานี่แหละก็อืมก็จะมาเก็บเสื้อผ้าน้องไป
อันนี้
โอ้เสื้อผ้าเออ
ซักไปอะไร
เออใช่เพราะมันไป
อันนี้แม่มาจากที่ไหนครับ
แม่เออ
รับไปมาดนี่แหละ
เราไปมาอ๋อมาจากบ้าน
อ๋อก่อนก่อนก่อนหน้านี้บุญมีไปถ่ายคลิปแล้วไม่มาแม่แม่ไปอยู่ไหน
จ้า อ๋อตอนนั้นอยู่ขอนแก่นจ้ะจะทำงานก่อสร้าง
อ๋อ
อ๋ออ๋ออันนี้เราอยู่ด้วยไหม
อืม ตอนตอนแรก
เอาอยู่กับแม่
ตอนแรกเขาอยู่นี่แหละแต่ทีนี้ให้ไปอยู่นู่นให้ไปอยู่เออ
อ๋ออ๋อครับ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 อ๋อแล้วไงพอเห็นบุญมีอยู่กับผมตอนแรกสบายใจไหม
อืม ก็สบายใจแหละก็
อืม
ก็เออ ก็ก็สบายใจที่เออ
แล้วก็แล้วพอได้ยินข่าวว่าไปอยู่นู่นน่ะรู้สึกไงแม่
เขาว่าโอ๊ยไปยังไงเนาะนี่เนาะคือจะไปทั่วแท้อะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืม เดี๋ยวผมจะบอกก่อนอันนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจของบุญมีเอง
อืม
อ่า
คือคือเริ่มแรกก็ ผมว่าเฮ้ย เองไปจริงเหรอตอนเองไปผมไปไปจะไปจริงๆพี่ อืมแต่พอวันจะไปก็ไปเลยเนี่ยผมก็เคยถามมาก่อนอันนี้เพราะว่าจะไปสักเล่นสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกินเนี่ย สงสัยไปไปมาไปลงแสงสีเสียงที่กรุงเทพเนาะ
อืมก็โทร
ตอนนี้ก็เห็นบอกว่าจะอยู่ยาวแล้วครับ อืมตอนนี้ผมก็ก็เลยประกาศหาอ่าเด็ก นักแข่งแทนบุญมีนะครับผม
จ้ะอืม
อืมแล้วแล้วคุณแม่ แม่นี่อยากอยากให้บุญมีแข่งอีกสนามหน้าไหมล่ะ
ก็อยากให้สนามแข่งสนามหน้านี่แหล้ว
อืม
อืม
ทำไงล่ะกันนี้เรา
แล้วแม่คิดว่าจะ จะจะพูดกับบุญมีได้ไหมหรือว่า
อ่าแม่แม่เอางี้ดีกว่าแม่แม่ฝากอะไรถึงดีกว่าถึงบุญมีดีกว่าบุญมีน่าจะดูคลิปพวกเราอยู่แล้วเนาะอืมมันคงไม่ลืมขนาดนั้นหรอกมั้ง
ลองลองคุย ใช่
ก็ว่าเออก็ว่า ถ้าหนูจะไปหนูนึกถึงพี่โอมมั่งเด้อเขาก็เลี้ยงหนูมาดูแลเนาะมาตลอดตอนที่ช่วง ช่วงที่เขามาอยู่กันนี่นะเออ
ครับ
ก็ทำไมทำแบบนั้นอะไรอย่างงี้นะ
อืมทำ
ก็
อ๋อแม่แม่ดูในคลิปไม่เห็นพูดใช่ไหมว่า
แม่น
อ่าอะไรนะสายชิวกระโปก
อ่า
อืม
เอออ๋อแล้วก็อะไรนะ
ก็ว่าโอ้คือคักแต่น้อ
<laughs> ผมยังงงเลย ทำไมไอ้
ก็
นี่นอยมึงไม่ตบปากสักทีวะไอ้ห่านี่
ก็
อืม
เด็กเขากำลังแบบนี้ไง
ถ้า ใช่ก็คือถ้ามาอยู่กับผมนะพวกเราจะห้ามนะ
จะจะห้ามทุกอย่างครับอะไรที่เรา
แต่ไปอยู่กับนอยไงนอยก็ตามใจ
แต่เขาจะเป็นคนทะลึ่งตึงตังเป็นดื้อว่ะเถอะ อยู่โรงเรียนนี่ไม่ ขออนุญาตไปเยี่ยวนะมันไปเยี่ยวถึงบนอาคารน่ะลงมาใส่หัวครู คิดแค่นี้ก็พอ
จริงๆเหรอครับ
แมน
อันนี้เรื่องจริงครับอ๋อ
ขาไอ้มือมือหักสามสามครั้งนะมือเขาน่ะ
เฮ้ย มึนๆของจริงไหม
ความความดื้อของเขาอ่ะ
อืม
ก็กว่าจะเอามันนิ่งอย่างนั้นได้ก็ลำบากเรา
หัก
กว่าเรา
เออ
ยากเหมือนกันนะ
เพราะมามาอยู่กับเรากว่าเราจะทำมันนิ่งมาอะไรได้ก็
เออ
ทุกวันนี้มันก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะโดนบ้อง
ไป ก็ ตอนตอนที่แม่ทำงานโรงงานเนาะอยู่ทางโคกกลางเนาะตอนนั้นเขากำลังประมาณสัก ได้สามขวบละมั้งอยู่อนุบาลสอง
ครับ
ไปเผาเหล้าเขาน่ะ
อ๋อในคลิปในคลิปที่พูดใช่ไหมบอกว่า
โอ้
นะ
ไปเผาเรา
แมน
ข้าวเขา
คือแบบเป็นเด็กเหี้ยจนแบบ เผาบ้านตอนตอนผมเผาบ้าน ไม่บอกชื่อครับไปเผาเล้าข้าวเขานะครับ คือตอนนั้นผมมึนอะโคตรมึนอะ คือเจ้าของเขาก็ไม่ได้เอาอะไรนะครับเขาก็เอาเงินประมาณหกเจ็ดแสนเนี่ยประมาณเนี้ย
ไอ้แล้วก็รถคันหนึ่งยุบเขาหากันรถมอไซค์อ่ะ
โอ้เผาจะรถแบบงอเขาหากันนะ
แมนแม่ต้องเอาเสียเงินเป็นแสนๆไปกู้ไปทั้งยืมทั้งอะไรมาให้เขา
มันพูดในคลิปไอ้มันพูดในคลิปอย่างนี้เลยผมเฮ้ยมันพูดจริงหรือว่าอยากคุยแม่
ผมก็นึกว่าพูดเล่นอ๋อ
ไปเผาเล้าข้าวเขา
เออแต่
จริง
แล้วก็เสียเสียเงินไปเท่าไหร่แม่คุณแม่
ตอนนั้นขอเขาได้เนาะไปวิ่งหาตำรวจหลายครั้งขอเขาได้สามหมื่นเพราะมันไม่ไหวจริงๆมันไม่มีตังค์ให้เขาเลย
อ๋อ อ๋อ ที่เขาจะเอาเรียกเท่าไหร่ตอนนั้น
แสนเป็นแสนนู่นแล้วข้าวด้วย
อ่ามึงเอ้ย
เล้าด้วย รถมอไซค์ก็
ถึงว่ารุ่นละลายซับอย่างนี้เลย
ให้ไป ที่นี่
ที่สุดของอู่รุ่นละลายซับ
พอ แต่นี่พอเขาพอเผาเสร็จนะเขาจะมายืนดูผลงานเขา
ๆอ๋อชมผลงาน
ใช่
เออ
น่ากลัวอย่างนี้เด็กคนนี้
แม่ก็เห็นควันอยู่เด้ว่าเอ้ามันใครมาเออใครมาเผาอ้อยอะไรตรงนี้มันมีเอาอ้อย
ประมาณนี้เหรอ กูเผาเอง เป็นไงล่ะกูเผา
อืม ที่นี่กลัว เขาคงจะกลัวแหละแม่
มันรู้จักกลัวด้วย
กลัวแม่เราไปหาพ่อเถอะตอนนั้นพ่อเขาทำงาน อยู่บ้านโนนสำราญน่ะฟาร์มไก่อะไรก็ไม่รู้
ครับ
นั่นแหละให้พาไป
อ๋อ
แต่เขาจะเป็นคนที่ จะมีจิตใจดีนะถ้าเห็นคน แบบขอทานน่ะ
อืม
เขาจะแม่ที่ซื้อไก่อะไรให้อย่างเงี้ยเขาจะให้หมดเลยแม่
เป็นคน
ให้เขาไปเลยหนู
ขี้สงสารเป็นคนขี้
อ๋อ
ไม่กินแล้ว
สงสาร
อ่าอ่า
สงสารเออจะดื้ออยู่ดอกแต่
โอ้ อืม
บอกไม่ถูกเนาะแต่เขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนแบบอะไรมากมายนะจะดื้อแบบมึนๆแถวบ้านเขานะถ้าเข้าบ้านใครนะเขาไล่หนีเขาไม่เอา
อ่าอ่า โอ้มันพูดในคลิปอย่างนี้นะมันบอกว่า
ผมบอกตรงนะผมเป็นเด็กเหี้ยมากเหี้ยจนแบบ ชาวบ้านเขาแบบไม่ไม่ชอบขี้หน้า คือชาวบ้านเขาแบบแทบไม่อยากให้มาอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบเป็นเด็กเหี้ยจนแบบ เผาบ้าน
ในหมู่บ้านไม่มีใครเอาไม่มีคนเกลียด
ไม่ไม่มี เอาเลยไปไปหนีหนีเดี๋ยวมึงจะมาเผาบ้านกู
โอ้เด็ก
บางครั้งน้ำตาตกนะ
แม่แม่กิน
สงสารลูก
เข้าใจครับ
ว่าทำไมถึงเกลียดลูกเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
สงสาร
มันก็ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้
อืมมันสามขวบเนาะ
เออ อืมไล่เขาไล่หนีเขากลัวพาลูกพาเต้าเขา
ไปเสียคน
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไปวันนั้นน่ะไปด้วยกันแปดคนไปเผานะแต่เขายอมรับคนเดียวเขาจะไม่ให้ใคร
อ๋อไม่ให้ใครมาผิด
มาเดือดร้อนด้วย
กับเอออ๋อ
ตำรวจถามว่า ฟิล์มมึงเผาเหรอครับ ผมเผาเอง เขาจะยอมรับว่าเขาเป็นคนเผา
แล้ววันที่เผานั้นแม่ลงโทษเขายังไงครับ
โอ้ยลงโทษไม่ลงมันยังไงไม่รู้มัน บอกไม่ถูกแบบเขารับ เขาก็รับผิดเขาก็รับนะ
อืมอ๋ออ๋อเขารับผิดชอบเลย
เออ อืมแมน
ว่าเขารับเลยว่ารับยอมรับผิดว่าเขาเป็นคนทำ
แมนแล้วก็เลยเขาก็เขาก็เลยมาเรียกตัวให้ตำรวจละมั้งมาเรียก
อืม
ไปโรงพักไปอะไร
ทุกวันนี้ไอ้เคลียร์เรื่องนี้จบยังครับ
จบแล้วค่ะจบ
ใช้หนี้เขาหมดแล้วนะครับผม
แมน
อ๋อแล้วในเรื่องราวของบุญมีที่พูดในคลิปอีกแล้วก็บอกว่า อ่า พ่อคุณพ่อคือแฟนเสียเสียชีวิต
แม่ผมเล่าให้ฟังอ่ะว่า นี่นะพ่อตายนะพ่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือ เสียไปแล้ว คือเสียไปตั้งนานแล้วคือ ตอนนั้นผมก็แบบไม่ได้คิดอะไรนะผมก็ไม่ได้คิดถึงพ่อนะพ่อเกิดมาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
ก็ตอนแรกเขาทำงานอยู่ห้วยแถลงเนาะ แม่นี่แหละโทรบอกว่าพี่เอาค่าเอา เอาเงินมาให้แน่จะซื้อนมให้ลูก
ลูกก็บุญมีเนี่ยนะ
นี่ละ ที่นี่ มาก็ไม่ถึงจ้าที
อ๋อ
เอ้าทำไมมันนานแท้ ไอเราก็เลยโทรเนาะได้ยินเสียงสุดท้ายว่า กำลังเพิ่งออกจาก ห้วยแถลง วันนี้ก็ไม่มีอีกเลยไม่มีเสียงอีกเลยตอนเช้าตีห้ามีคนโทรมาบอกว่า
ครับ
นายอะไรนายนี่ นายอะไรแบบ เขาไม่รู้ชื่อเนาะ
ครับ
ขับรถคอหักตายว่างั้น อัด อัดกับต้นไม้เลยไหมแม่น่ะไปพอแม่ได้ยินโอ้ยเข่าทรุดเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยนะกำลังจะแต่งตัวไปทำงานที่โรงงานน่ะ ไปเอาศพเองอะไรเองทุกอย่างเดินเรื่องเองหมดเลย
โอ้แสดงว่าบุญมีเนี่ยบุญมีนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ยังยังยัง
ไม่ไม่
ยังกำลังเล็กอยู่ไอประมาณห่างกันสิบปีนะเนี่ยเออ
อ๋ออ๋อแต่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 เรารู้เรื่องรู้อะไรแล้วนะอ๋อก็จะมีแบบร้องไห้อะไรคิดถึงว่าพ่อไปอย่างนี้เนาะรู้รู้รู้แล้วใช่ไหมแต่บุญมีเนี่ยก็คือไม่รู้เรื่องเลยก็ยังอุ้มอยู่
อืม อืม แน่น ไม่รู้เขาก็ในตอนใน คงจะเมาแหละยืมยืมรถเข้ามาด้วยนะ
เมา อ๋อถึงว่าแม่เนี่ยจะ พูดอยู่ตลอดเลยว่าอย่าให้มาอยู่เราอย่าให้น้องขับรถเด้อ
เออน่ะบอกเดี๋ยวว่ากลัวเพราะว่าเขา
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้อีกเนาะแสดงว่าคลิปล่าสุดที่บุญมีไปขี่ลำไม้มาดเนาะขี่ไปตามหาแม่จะเป็นพูดมาจากความในใจเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ย
อืม
แล้วแล้วเรื่องที่บอกว่า พ่อมาเข้าฝันแล้วบอกเลขให้แม่ซื้อเนี่ยแล้วแม่ถูกจริงไหมครับ
แมนแมน ถูกถูก
โอ้
ตอน
จริง
ตอนตอนที่เขาฝันตอนที่เข้าฝันนี่ คือเขาชอบกินเหล้าเนาะ
ครับ
ในในความฝันนี่เขาถือเหล้าสี่สิบมาแต่วันนั้นน่ะมันออกสี่ศูนย์
อ๋อ อ๋อพ่อกำเหล้าสี่สิบมาขวดเหล้าสี่สิบมา
แมน แต่ตายไปแล้วน่ะ
แม่ก็เลยไปซื้อ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์อ๋อแล้วไอ้บุญมีเคยบอกถูกไหม
บอก
มันในคลิปมันบอกว่าผมอะเคยบอกเลขแม่ถูก
บอกบอก
หลายงวดด้วย
แมนมันจะบอก
เออ
มันจะพูดคำเดียวจบเลยวันนั้นเนาะบอกยายถูก ตอนนั้นเลขมันออกหนึ่งสองนะมันจะออกทั้งล่างทั้งบนเลยนะถ้าถ้ายังถ้านานมากแล้วแหละหนึ่งสองมันหนึ่งสอง
มันพูดอย่างนี้หนึ่งสองเนี่ย
แล้วเลยยายซื้อสิบคูณสิบได้ทั้งล่างทั้งบน
โอ้โหในใจมันจริง
ก็วันเกิดเขานี่ไงวันที่สิบเก้ามีนานี่
เอ้ย
อ๋อใกล้แล้วเด็ก
วันเกิดเขานั่น
เดินหน้าครับ
ใกล้ละ
แมนก็กี่ครบสิบห้าปีบ่คือจังไหน
โอ้ผมจะพามันมาได้ไหมมันจะมาไหมล่ะ
จังวะ
อืมก็จะครบสิบห้าปีเนาะก็คือนี่แหละที่ที่ที่แม่อยากมาเนี่ยก็ที่แม่มาเนี่ยแม่คืออยากให้แบบ ลองไป
เออ
รับ
ไปรับน้องดูว่างั้น
โอ้โห
อยากจะให้พวกผมไปรับกลับมา
แมนอืม
คือเอาจริงผมอ่ะไปได้นะแต่อยู่ที่ตัวน้องแล้วคราวนี้
ใช่ครับ ที่ตัวน้องเองว่าเขาจะกลับมา
น้องเขาจะกลับมาไหม
จ้าจ้าอืม
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเลย
อืม
อืม
ครับเพราะว่าอยู่กับ
สนุกสนานเอาอืม
คุยกับแม่ล่าสุดก็ว่าไงครับ
แม่หนูหนูมวนหนูยังไม่ไปหนูยังไม่กลับอีกอีกเดือนหน้าเด้อแม่เดือนเมษาเด้ออยู่หั่นแหละ
เมษาเลยซ้อมไม่ได้ขับแล้วมั้งป่านนี้เขา ว่า
ลืมแล้วลืมรถ
ผมผม คัดเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย มกราคมมามีนามีนานี่ทั้งเดือนนี่ก็จะให้จะมีเด็กมาฝึกแล้ววันนี้แม่วันนี้แม่มาเอาอะไรบ้างมาว่าจะมาเอา
มันจะมาเสื้อผ้าน้องอะเด้
เสื้อผ้า เสื้อผ้า แม่จะไปเอาไปไหนไปซักอะไร
เอาไปซักเดี๋ยวเวลาเขามาก็ให้แวะเขาแวะเอาสะเด้
นี่
เพราะ
แล้วก็มีรถของบุญมีคันหนึ่งด้วยนี่ใช่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นไปเอามา
แมนแมนของ
เดี๋ยวพาแม่ไปดูกันไหมใช่ใช่ไหม
ของพ่อเขาน่ะนะของพ่อ
เทน่า อ๋อ
เขามีพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
อันนี้แม่ยืนยังครับเนี่ย
ยืนแล้ว ตอนนั้นขับรถพ่วงขายของไปซื้อเขามาสี่พันนี่นะ
อ๋อนี่ซื้อมาสี่พัน
เออ
อ๋อถึงว่าให้ให้พาไปเอามา วันแรกเลยจำได้ไหมที่บุญมีเข้ามาหาเราขับรถคันไหนมา
เนี่ย
คันนี้แหละมาหาผม
เนี่ยโดน
ขับคันนี้แหละเข้ามา
ผมนั่งทำงานอยู่ก็ขับมาจอดหน้าร้านอ่ะ
เนี่ย
อืมก็มาล็อกอืม
ผมมาทำงานด้วยมาเล่นด้วยอะไร
อ่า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 
ขับคันนี้มาเลยครับ
อ่านี่แหละนี่แหละ
เนี่ยพอพอนี่พอรู้พอ
ผมกลัวว่าไปขโมยม้าเริ่มแรกอะ
เออพ่อเขารู้ปุ๊บเขาเลยยึดไว้แบบนี้
อ๋อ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 
เขาไม่ให้ขี่อีกเลย
อ๋อไม่ให้ขับอีกเลย
อืม
อ๋อสรุปว่าอันนี้รถรถของเขาจริง
แมน
แต่ที่จริงก็นี่แหละพี่ขอขอพี่โอมแหละพี่โอมผมกลับไปเอารถได้ไหมผมจะเอารถอ่ะมา
อืมครับ
มาขับที่บุรีรัมย์ในเมืองผมว่า เออเอามาเอามาได้เอามาได้แต่ว่าพอเอามาผมเห็นสภาพงี้เนาะแล้วน้องก็บอกผมว่า พี่โอมผมอยากทำรถเนี่ยผมว่าอยากทำรถ
อืม
กลับมาเป็นเหมือนสภาพเดิมๆให้แม่เห็นอะไรเงี้ยผมก็โอเคตอบตกลงแล้วแข่งเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวทำให้เลยเบิกชุดสีอะไรให้ทำให้ใหม่เลยแต่พอว่าจะพอให้ทำนี่แหละ
อืม
พอแข่งเสร็จ อีกไม่กี่วันผมก็จะพาไปเข้ากรุงเทพแล้วนี่เราจะไปกรุงเทพกันเร็วๆนี้คือคือคือจะไป พักผ่อนกันไปเที่ยวไปอะไรกันไง
ค่ะ
ก็ผมมาร้านแล้วก็สรุปว่าวันนั้นซื้อ เค เอฟ ซี มาให้
อ่าก็ไม่อยู่
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ไปแล้ว
ก็ไปแล้วครับ
อ่า
อืม
อืม
ไปก่อนเลยมาเถอะ
ครับเอางี้ดีกว่า แม่มีอะไรฝากถึงบุญมีไหมดีกว่าอ่ะฝากถึงบุญมีไหมเดี๋ยวแม่พูดใส่กล้องเลยก็ได้ฝากมีอะไรจะฝาก
แต่ว่าเออหนู ให้กลับมาอยู่กับพี่โอมได้ไหมลูก แบบแบบมันใกล้ดีเวลาแม่คิดถึงก็จะได้แวะมาหานะเออ
อืม แล้วก็มีอะไรฝากถึงคนดูไหม เอฟ ซีที่มาแบบพูดอะไรเงี้ยว่าลูกเราอะไรเงี้ยคุณแม่ว่าไง
เออ อ๋ออ๋อ ก็อย่างว่าคนเขาไม่รู้เนาะมันก็ ก็เขาว่าก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ
อืมครับ
คือความคิดแต่ละคนมันห้ามกันไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ขอโทษแทนบุญมีเรื่องที่ทำอะไรลงไปเนาะ
ครับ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 
อืมเขาอาจจะเป็นเด็กอาจจะไม่ค่อยจะเท่าไร
อืมครับ
อืม
ก็
ฮะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกผมจะพยายาม
เอางี้ ผมจะพยายามจะ ไป
พยายาม
เดี๋ยวผมไปตามให้ไปไหมลองไหม
แม่มาขนาดนี้แล้วพี่
เออ เอาแม่มาหาผมถึงที่อย่างนี้ก็
ก็นะ
เดี๋ยวผม ไปหาถึงที่เลย พวกผมไป
ไปหาให้เลยครับ
พวกผมไปได้นะผมไปพูดได้ แต่ แล้วแต่ตัวบุญมีแล้วเป็นการตัดสินผมไม่สามารถจะไปบังคับอะไรเขาได้ไง
น้อง
จ้าอืม
อืม
ก็แล้วแต่น้องเนาะแม่ก็ห้ามเขาก็ไม่ได้เนาะบอกก็ได้แค่บอกเนาะ
ครับครับ
อืม
อืมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมผมก็จะทำตามที่แม่ขอนะครับผม
ค่ะ ครับ
ก็เร็วๆนี้ผมจะไปหาเนี่ยน่าจะอาทิตย์นี้ไม่ก็อาทิตย์หน้าไปเดินทางกัน
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมไงขอคุณแม่เบาเสื้อผ้าเนาะ
ครับ ครับ จ้ามาเอาเสื้อผ้าน้อง
เดี๋ยว อ่าตอนนี้ รถสีม่วงคันนี้ก็ รอคนขับหน้าใหม่อยู่แต่ก่อนจะได้คนขับหน้าใหม่ให้คุณแม่ มาถ่ายรูปร่วมก่อนเนาะกันเนาะอ่าแม่แม่อยากลองนั่งไหมเนี่ยลูกชายนั่งมี
อ่ะ
feel รู้สึกไงผมจับให้ไม่ล้มครับนั่งเลยไม่ล้ม
อืมนั่งนั่งนั่งเนาะ
ครับผมโอ้แม่เป็นตัวขับได้เลยนะเนี่ย โอ้แม่เป็นตัวขับได้เลยเนี่ยแม่หนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบแปด
โอ้สี่สิบแปดสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยสามสิบเดี๋ยว ตอนตอนตอนแล้วพ่อบุญมีนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกภาพก่อน อย่างผมร้อยเจ็ดสิบแล้วเนาะแม่ร้อยไปอีกสิบ นึกภาพแล้ว
แมนแบบนั้นละได้เงี้ยแม่ผม
<laughs> ผมก็จะต้องหาถ้าบุญมีไม่ได้กลับมาเนาะ
อืม
ก็ผมจะต้องหา นักขับหน้าใหม่
จ้า
แต่ตอนนี้ผมก็ประกาศรับ นักตัวขับหน้าใหม่ของทีมสายชิวนะครับผมให้มาเก็บประสบการณ์
แมน
ก็คือสนามหน้าแข่งวันที่หก เจ็ดพฤษภา มาอยู่ห้องผมจะมีห้องให้พัก อยู่อยู่ฟรีกินฟรีนะครับผมก็เตรียมแค่เสื้อผ้ามาแล้วผมสมัครก็ผมจะคัดสิบคนแล้วก็ลดลงจนเหลือสามคนนะครับผม
อืม อืม
ก็ให้น้องๆก็ คิดว่าซะว่ามาพักผ่อนมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพี่โอมนะครับผมได้อะไรไปก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา อ่ะอ่ะคุณแม่ก่อนไปก็
อ่ะ อืม
สัก สักชุดสักหกสิบฟุตไหม
หมอ
สักหน่อยไหมให้ดูว่าลูกขับยังไงเอ้าเออลูกขับยังไงเห็นท่าลูกไหมลูกนั่งอย่างนี้ฮะ เห็นเห็นนั่งแล้วเราคิดถึงเลยใช่ไหม
โอ้คิดถึงกันดิ
โอ้ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ